ก็ตอนนี้เวลาประมาณ 10 นาฬิกา เศษ เมื่อเช้านี้อาตมาได้ไปบิณฑบาต นะแล้วก็มีอสม.นะแจ้งความประสงค์ขอความช่วยเหลือว่า มีครอบครัว ที่ ติดโควิด นะเรียน อยู่แล้วก็ให้ไปช่วยเหลือหน่อย นั้นเดี๋ยวอาตมาก็จะไปปันน้ำใจช่วยเหลือ บ้านที่ติดโควิด วันนี้เราก็มา บ้านที่ติดโควิดบ้านหลังนี้นะป้าติ๋ม
จ้า บ้านหลังนี้จ้ะ
ติดโควิดรถมารับเมื่อวานนี้เหรอ
รถมาวัดเมื่อวานคนจะลูกสาว
อ๋อไปโรงพยาบาลแล้ว
ไปโรงพยาบาลแล้ว
แล้วถูกกักตัวกี่คน
กักตัวอยู่4 คนค่ะ
4 คนมีใครบ้าง
และมีเด็กคนหนึ่งมีผู้ใหญ่สูงอายุ2
เด็ก
3 คน
อ๋อผู้ใหญ่ 3 ผู้สูงอายุ2
สูงอายุ 2 จ้ะ
อ๋อแล้วเด็กคนหนึ่งนะ
แล้วเด็กคนแล้วก็ยัง30 กว่าคนลูกสะใภ้
โอเคเอาก็ประมาณ4 คนที่อยู่ที่นี่นะ
4 คนค่ะ
อ้าวเอาของมาเอาของมาเอาของมาวางไว้อ่ะ เลย อ้าวเอาข้าวสารนะเอาข้าวสารมาเอาน้ำเอาน้ำมาวาง น้ำมาวางน้ำวางน้ำน้ำน้ำ น้ำนมนะนมมามีเด็กด้วยเอานมมา เอาไข่
เทศบาลจะมาฉีดยาพอดี
เอาไข่ กุนเชียงนะมีผักมาด้วยนะ มีผักมาด้วย มาม่า ปลากระป๋องน้ำมัน มาม่าน้ำตาล น้ำตาลมีหมูมีไก่มาด้วยหมูไก่สดนะเอามา
มีของสดมาด้วยนะ อันนี้ขนมเด็ก
ขนมเด็ก
มีขนมเด็กด้วย
ขนมเด็ก โอเคไป